บีบนิ่วในต่อมน้ำลาย หากทานอะไรอยู่ อย่าดูนะ วิดีโอของชายคนหนึ่งที่บีบนิ่วในต่อมน้ำลายออกจากใต้ลิ้นของเขา มันช่างน่าขยะแขยง จนได้รับความนิยมสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย วิดีโอจากบาเรนแสดงให้เห็นผู้ชายรายหนึ่ง ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดบริเวณใต้ลิ้นของเขา ตามที่แพทย์ของเขาเผย เนี่ยเป็นผลมาจากการอุดตันในต่อมน้ำลายใต้ลิ้น ซึ่งเป็นต่อมน้ำลายขนาดใหญ่ นิ่วในต่อมน้ำลายเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่อยู่ในน้ำลายของคุณ อย่างเช่นแคลเซียมฟอสเฟตและแคลเซียมคาร์บอเนต เกิดการแข็งตัวเป็นก้อน ขนาดและรูปแบบของนิ่วจะมีตั้งแต่ไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึงเซนติเมตร หลังจากทนความเจ็บปวดมานานหลายวัน เช้าวันหนึ่งเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรแข็งๆอยู่ภายใต้ลิ้นของเขา เขาก็เลยไปลองส่องดูในห้องน้ำ เกร็งลิ้นของตัวเอง แล้วนิ่วน้ำลายก็โผล่ออกมา ใครที่ทานอาหารอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ลาก่อนมื้ออาหาร บ๊ายบาย